กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับกลับพบกันอีกเช่นเคยกับช่อง OP Biker นะครับผม มา วันนี้ครับผม มาออกทริป แม่กับเพื่อนน็อต Z800 นะครับก็วันนี้จะพาเพื่อนน็อตไป แต่งรถนิดหน่อยนะครับผม ก็จุดมุ่งหมายของเราก็คือร้าน เหลิมศรีราชานะครับผม ก็เดี๋ยว เราจะเดินทางไปกันเลยนะครับตอนนี้เราอยู่ที่พัทยานะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลามา 11:38 แล้วนะครับผม
Okay.
ก็ไม่รู้ว่าจะไปทันร้านเลยนะครับร้านเขาปิดประมาณ บ่าย 2นะครับทุกคน โอ้ทางขวามีแข่งโคคาร์ทด้วยโอ้โหจะไปเลย ไปถึงร้านไปทันทุกคนประมาณครึ่งชั่วโมงก็ถึงเนาะแต่ว่าของแต่งมันก็ต้องใส่ใช่ปะล่ะมันก็ต้องรื้อรถอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่แน่นอนนะครับ โอเคออกมาเส้นนอกแล้ว CB นี่พอเกินประมาณ 6,000 รอบนี่รถมันเหมือนจะพุ่งนะทุกคน เริ่มซิ่ง <laughs> ก็พอดีคลิปที่แล้วมีน้องๆก็ถามว่าเฮ้ยพี่กี่พันรอบเกียร์อะไรอะไรได้ความเร็วเท่าไหร่อะไรเงี้ยผมไม่เคยสังเกตเลยนะทุกคน มีคลิปเนี้ยก็เริ่มสังเกตมากขึ้นนะครับ <laughs> อันนี้ไม่แน่ใจว่าเกียร์อะไรแต่วิ่งประมาณ 6,000 รอบก็ได้ประมาณ 120ครับผม ว้าว
Wow.
Sean on the beat.
นี่ก็น่าจะถึงแล้วครับน่าจะเป็นไซส์นะครับถนนที่ค่อนข้างนี่แบบ ขรุขระนิดนึง ก็ต้องใช้ความเร็วที่น้อยลงด้วย ตามลำดับนะครับทุกคน ไปครับ มีการใช้เส้นทางลัด <laughs> มา ฝาบ เอา พากูออกไปออฟโรดซะแล้วเพื่อน เถอะ บิดแรงไม่ได้ครับทุกคนตูดปัดตูดปัด โอ้ ดูรถนิดนึงแล้วก็ไปต่อเลยครับเพื่อน โอเคครับทุกคนน่าจะถึงแล้วน่าจะซอยนี้นะผมจำไม่ผิด
Okay.
โอเคใช่เลยถึงแล้วทุกคน นี่ครับด้านขวาเลิฟเรซิ่งศรีราชาครับผม โอเคเดี๋ยวก็ขอตัดภาพไปเท่านี้ก่อนนะเดี๋ยวก็ ไงค่อยไปถ่าย
A few moments later.
โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เปลี่ยนมาเรียบร้อยแล้วแหมจะไปส่งเขาเปลี่ยนโดนเองซะแล้ว นี่ครับโดน มือเบรกมาสองข้าง ก็1,400นะครับ เป็นไง ก็หล่อขึ้นมานิดนึงนะ ส่วน Z800 ครับ โดนไปเยอะครับทุกคนนอกจากถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็จะโดน มือเบรกใหม่นะครับของเก่าเป็นสีส้ม ก้านเบรกนะครับกาดเบรกของเก่าเป็นกระจกปลายแฮนด์ แล้วก็โดนฝาปิด <laughs> แล้วก็โดนอะไรอีกล่ะ ก็น่าจะมีแค่นี้นะตอนแรกจะเปลี่ยนแฮนด์แต่ว่าแฮนด์มันไม่มีแฮนด์หมอบนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมีคลิปรีวิว Z800 เต็มๆอีกทีนะครับเดี๋ยวรอคลิปอื่นดีกว่านะคลิปหน้าคลิปไหนสักคลิปนึงแหละเดี๋ยวพร้อมเดี๋ยวรีวิวให้ดูนะ โอเคครับวันนี้ก็มีประมาณนี้เนาะคลิปนี้ก่อนจากกันไปใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง OP Biker นะครับแล้วก็คลิปหน้าเดี๋ยวจะไปไหนหรือว่าจะรีวิวรถอะไรให้ดูอีกเดี๋ยวรอติดตามชมนะวันนี้ผมก็ ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ